สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามวันนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารอชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องวันนี้ก็ตรงกับตอนเย็นตอนแรง แรงที่มีมือที่มีฝนตกเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งในหอยในห่างเพิ่นกางห่มซื้อขายกันพี่น้องฝนตกฝนลงเม็ดเด้พี่น้อง ผมก็ได้กางห่มบางครั้งเนาะพี่น้องมันลงเม็ดมากก็กางห่ม วันที่1กรกฎาคม2567พี่น้องผู้ใดโชคดีผู้ใดหมานแน่นอนรัฐบาลให้ผู้ใดเป็นเศรษฐีแน่พี่น้องทักทายกันมาถือหน่อยถือใหญ่ก็ทักทายกันมาเบิ่งพี่น้องถือรางวัลหน่อยถือรางวัลใหญ่ถือรางวัลเลขท้าย2ตัว3ตัวเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวว่ามาพี่น้องทักทายกันมาอยู่ทางใดเนาะพี่น้องเนาะโชคดีถือว่าโชคดีเด้อพี่น้องผู้ใดโชคได้หมานมื้อนี้เนาะกะบ้านสว่างงัวงามสิพาพี่พาน้องออกชม ออกเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว โอ้ย เบิ่งงัวบักใหญ่คือมาใหญ่คักถึงงัวตัวนี้พี่น้องป๊าดสร้างใหญ่
สร้างเมืองสุรินทร์
จักบาทลูกนี่ ฮะ 62,000โอ้ยสร้างเมืองสุรินทร์เพิ่นว่าป๊าดใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง สายเนื้อแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องปาดปาด 62,000เพิ่นว่าป๊าดเพิ่นอยู่เทิงรถเดี๋ยวเพิ่นไปจอดก่อนพี่น้องเนาะอ่ะ
เนี่ยมันไกลมันงดเลือกเนาะ
<laughs> เพิ่นกำลังนำซื้อมาทางพี่น้องเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ จอนอื่นก็ฝากเด้อพี่น้องบ้านสว่างงัวงามช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่ตกฝนตกก็ได้มาเพื่อว่าอยากให้พ่อพี่น้องได้รับทราบได้อัปเดตราคา
มาเลยผม
งัว <laughs> อ้าวเปิดคลิปดินี่
ครับผม
มาเปิดคลิปกับงัวบักใหญ่เบิดพี่น้องใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง
ครับผม
เอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้เด้พี่น้องนี่เบิ่งตะหนอกเพิ่นหน้าตาตนโตเพิ่นฮะ
ไอ้ห้อยนุ่นมันครับ ไอ้น้อยนุ่นครับ
ห้อยนนใส่
ครับมาขอว่างครับผมพ้นขอว่างครับ
โอ้ข้อว่างเนาะห้อยนนข้อว่างเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาจากข้อว่างยโสธรเฮาบักใหญ่เปิดเท่าใดนี่
เปิด36ครับผม
36อุ้ย มันเป็นตาสื่ออยู่ได้36ตัวบักใหญ่พี่น้องในห่างเพิ่นให้เท่าใดแล้ว
ก็เลย35แล้วครับ
เออใกล้แล้วใกล้แล้วเพิ่นให้35แล้วพี่น้องอันนี้เอาไปเป็นพอคุ้มฝูงในช่วงราคา น้ำเชื่อแพง
ครับผม
เนาะ
ครับผม
ราคางัวบ่ทันแลน ค่าผสมเบิดยัง 2,000 3,000 อยู่ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเอาไปผสมเอาไปเป็นพอคุ้มฝูงอยู่คอกอยู่คะฟาร์มกับของ36เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ครับผม ครับผม36 ครับ
พอสื่อได้พี่น้องต้นโตดีหน้าตาดีลูกพ่อด่างสายพัฒนาแล้วพี่น้องเบิ่งหน้าตาต้นโตเพิ่นอ่ะในหอยนนจากข้อวังขออนุญาตเบอร์โทรถ้ามีผู้สนใจโอ้มันจำเบอร์โทรบ่ได้
จำบ่ได้ครับพี่ ขายมื้อนี้แหละครับ
ขายมือนี่แล้วเพิ่นว่าโอ้เพิ่นสิคันผู้ใดสนใจมาตลาดโลดเนาะ
ครับผม
ถ้าสั้นไปข้อวังคันอยู่ไกลข้อวัง
ครับผม
บ้านอีหยังล่ะ
ปทุมครับผม
บ้านดุม
ครับผมทุมกระวัง
บ้านดุมข้อวังพี่น้อง
อำเภอกุดน้ำใสครับผม
โอ้พี่น้องผู้ใดสนใจครับอุ้ยมาเบิ่งข้างทางนี้คือใหญ่เด้ลามลึกเนาะ ลามลึกใหญ่เด้พี่น้องอุ้ย36พี่น้อง บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาเสียดายแต่เพิ่นมีเบอร์โทรท่านพี่น้องอ้าวมันมาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับผมครับผม
เอามาตัวเดียวนี่บ่
ครับมาตัวเดียวครับ
แขนๆ
ครับผมตัวเดียว
โอ้แขนๆอ้าวให้ได้ขายเด้อมันหมานครับผม
ครับผมครับผม
ตัวนี้เพิ่นเปิดเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่ก่อน 25,000ตัวนี้แห้งตันพี่น้องตัวนี้แห้งใหญ่แดงจึงคืงสายพัฒนาคือกันพี่น้องตันตะนอกดีน้ำไตดีแข้งขาดี 25,000 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องตันอีหลีพี่น้องนี่ตัวนี้ถือว่าซื้อไปแล้วต่อยอดได้เลยบ่ต้องไปเฮ็ดหยังหลายมันตันแล้วพี่น้อง25เพิ่นเปิดไว้ ถ้า ในห้างเพิ่นมาให้เท่าใดแล้วลูก เฮ้อ ว่าแต่ได้ 17,000 ปาดงัวตัวบักใหญ่มาให้ 17,000 พี่น้องในห้าง สมาใจดำ <laughs> ตัวบักใหญ่เลี้ยงมาอย่างดี25เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรถ้ามีผู้สนใจทางบ้านลูก062 204 2788เพิ่นมาจากไสลูก อำนาจเจริญพี่น้องงัวตัวนี้งามเด้พี่น้องต้นโตดี อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆลูกมันมาครับผม ย่างต่อพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทางที่เพิ่นมาจากม่วง30ได้ทางพี่หลายๆพี่โอ้ยตัวมีแต่ตัวจังซี่ล่ะพี่น้องเอาไปเข้าคอกคุณในห้างเพิ่นมักราคางัวถูกๆตัวนี้พี่น้องเนาะ สวัสดีครับได้มาจากตัวลูก3ตัว อัน ในห้างเพิ่นมักได้แนวนี้เพิ่นมาให้แล้วบ่ <laughs> เป็นหยังคือว่าเพิ่นมักบ่เพราะว่ามันจอยมันจอยแล้วเพิ่นสิไปขุนต่อ มันได้กำไรดีนายห้างเพิ่นว่าเพิ่นสอบถามนายห้างเพิ่นว่ามันจอย รายละจังไดลูก
เพิ่นบ่ทันให้ครับแต่ว่า
เฮาเปิดไว้เท่าใด
3,500
13,500 รายละเนาะ 13,500 พี่น้องคันทางบ้านเฮาอยากเอาไปเข้าคอกขุนตอบโจทย์ได้เลยตรงสิพี่น้องอย่าไปซื้ออ้วนๆ <laughs> มันอ้วนแล้วมันไปต่อยอดยากเนาะจอยๆแนวนี้เอาไปต่อยอดได้พี่น้องถือหัวอาหาร ใหญ่ขึ้นมา มันบ่จังซี่เด้พี่น้องอุ้ยมันอึมลืมพุ่นเด้ 13,000 เท่านั้นแม่นบ่ลูกรายละ 13,000 พี่น้อง3ตัวเพิ่นมาจากไสลูก
อุบลครับเมืองใหม่ครับ
บ้านใด โอ้ศรีเมืองใหม่ปาดโอ้มาไกลเด้พี่น้องบ้านอีหยังศรีเมืองใหม่
ผมอยู่บ้านหนองแต้
น้องแต่ศรีเมืองใหม่อุ้ยมาไกลเด้พี่น้องศรีเมืองใหม่เลยตะการพืชผล มากันหลายบ่แม่นเบิดบ่นี่ บ่แม่นบ่ อุ้ยๆผู้หญิงอันนี้ปล่อยเราคือเก่งเด้อ คันมาแล่นจังสิปล่อยซะก่อนเพิ่นว่าจึงนำเอาว่าซั่นในห้างโอ้ในห้อยเพิ่นว่าอ้าวมีเบอร์โทรบ่ลูกขออนุญาต
098
0 098 887
1845 ครับ
1845เพิ่นมาจากศรีเมืองใหม่ได้มา3หนุ่ม สายขุนเอาไปขอข้อขุนพี่น้องต่อยอดได้สบายไล่ละ 13,000 เด้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองตามเบอร์โทรฝากไว้เอาขอบคุณหลายๆมานครับผมฝากบ้านสว่างง่วงงามเด้อลูกเด้อ บักลาตัวนี้จักบาทบาทนี่ เท่าใดก่อน หมื่นเท่าใด หมื่นกับ1,500พี่น้องตัวนี้หมื่นกับ1,500 10,500อันนี้เพิ่นมาจาก ใช่ก่อน ตะการโอ้ตะการบ้านไม่เจริญอหยังนั่นบ่ลูกบ่หรือบ้านใด ฮะ โอ้บ้านห้วยฝ่ายพัฒนาโอ้เพิ่นมาจากห้วยฝ่ายพัฒนาพี่น้อง15 10,500ตัวนี้ 10,500เพิ่นมาจากห้วยฝ่ายห้วยใกล้ๆกันตัวนี้เลยห้วยฝ่ายไปกับบ้านเจ้าแม่นบ่ แถวเลยบ้านอาลีบ้านหยังไปอ๋อ อันนี้เพิ่นน่ามาจากบ้านห้วยฝ่ายดิพี่น้อง บอนบ้านห้วยฝ่ายนี่วันเสาร์ อันงัวหลายอยู่บ่ห้วยฝ้ายลูก บอนใหญ่เด้เนาะบอนใหญ่ผมเคยไปสมัยผมอยู่พุ่นพี่น้องบอนห้วยฝ้ายไปกิน อาหารไปกินข้าวหลายหลายมีของปลาขายหลายหลายบอนเพิ่นเปิดทุกวันเสาร์เด้พี่น้องห้วยฝ้ายคันผู้ใดอยู่ใกล้ๆห้วยฝ้ายก็ไปทางพุ่นพี่น้องบอนทุกวันเสาร์มื้อนี้เพิ่นได้มา ตลาดบ้านเชียงหวาง 11,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ได้มาหลายโตบ่ลูกหรือแม่นนำกันบ่นะ โอ้คนละโตได้มาตัวเดียวเอาขออนุญาตเบอร์โทร
ใบมันเปียกใบใหม่
ได้บ่064 961 1077บ่ลูกโอเคผู้ใดสนใจ 10,500ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะมันมาได้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆ หนุ่มได้มาจากตัวลูก
สองตัว
สองตัวนี่บ่มาจากไสก่อน
มาตะการครับ
แต่บ้านใด
มันสมบูรณ์
ฮะ
มันสมบูรณ์
โน่นสมบูรณ์บ้านโน่นสมบูรณ์นี่บ้านโคเกกเนาะใกล้ๆกันกับบ้านโคเกกเพิ่นมาจากโน่นสมบูรณ์พี่น้องอันไล่นะไล่นั้นเท่าไหร่นะ
ตัวละ10,500
หุ้ย <laughs> ทอกันกับตัวนี้10,500พี่น้องตัวนั้นน่าสนในขั้น10,500โครงสร้างมันใหญ่แล้วมันจอยเอาไปเขาคอกขุนกินหัวอาหารเต็มพืชเลยเด้พี่น้องได้กำไรง่ายตัวนั้น10,500ใหญ่ขึ้นมาบ่ต่ำกว่า20,000ขึ้นอ่ะตัวนี้ก็10,500ตัวนั้นก็10,500พี่น้อง โอ้เป็นตาสื่อของเพิ่นแต่ว่าราคางัว ดีขึ้นบ่ลูก ว้ายคือสั่นหัวโอ้ยังมาต่ออยู่ให้ไต่หมื่นบ่โอ้ยังให้ไต่หมื่นด้วย คันในห่างจากเวียดนามต้องห้องไปสูงๆไหมเปิดไป15,000บ่ติ <laughs> ในห่างเวียดนามเพิ่นต่อหลายอ่ะเอาสองตัวนี่ถ้าไทบ้านเขาสนใจเอาไปเขาคอกขุนผู้ใดอยากขุนตัวนั้นสนใจได้น่าสนใจได้พี่น้อง10,500ตัวนี้ก็10,500ตัวนี้ขุนบ่หลายแต่ว่าตัวนั้นหลายแน่แต่ว่าโครงสร้างมันใหญ่ได้กำไรง่ายตัวนั้นพี่น้องเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรลูก
098
098
393
393
0683
0683พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นใดเพิ่นมาจาก บ้านโนนสมบูรณ์ มันตรงข้ามกันบ่กับโกเกก ตรงข้ามกันกับโกเกกแถวๆเดียวกันใกล้ห้วยฝายคือกันเนาะใกล้ๆห้วยฝายคือกันอ่ะโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อลูกเด้อเบิ่งกับของเด้อเดี๋ยวสิเอาออกปก <laughs> โอ้บ่อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคุยกับในห้างไปนำในห้อยเพิ่นไปนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่หลายเด้อพี่น้องอ่ะ มื้อนี้ฝนตกพี่น้องเพิ่นก็ฟ้าวซื้อฟ้าวขายกันฟ้าวซื้อฟ้าวขายกันฝนตก เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่ง กางห่ม ซื้อขายกันนะพี่น้องเนาะกางห่มซื้อขายกันก็ยังหลายอยู่พี่น้องก็ยังหลายอยู่ ก็คึกคักมื้อนี้ ราคางัวใกล้เคียงกับความเป็นจริงนี่พี่น้องเพราะว่า ในห้อยเพิ่นเปิดไว้เพิ่นบ่เปิดสูง เพื่อในห้างเพิ่นก็ฮู้กันนะพี่น้องเพิ่นเบิ่งงัวเพิ่นเบิ่งหยังมื้อนี้เพิ่นจะฮู้กันว่าเป็นงัวสายขุนมื้อนี้สายขุนสายเอาไปเขาคอกขุนต่อยอด เพราะฉะนั้นราคาเพิ่นจะดูตามต้นตัว จะเพิ่นจะฮ้องหลายกับเพิ่นก็เขาก็บ่ต่อต้องฮ้องใกล้ความเป็นจริงและก็มีราคาซื้อขายกันจริงๆเพราะฉะนั้นได้ราคางัวมื้อนี้ถือว่าใกล้เคียงความเป็นจริงพี่น้องบ่คือมื้ออื่นมื้ออื่นนี่วันอังคารเพิ่นจะงัวสายเลี้ยงสายสวยงามการเปิดราคาจะต่างนะพี่น้องเนาะเพิ่นจะเปิดไว้สูงเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงงัวสวยงามถ้ามื้ออื่นสิโทรมาต่อรองต่อเพิ่นแหน่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเปิดไว้สูงเด้อ่ะมื้อนี้ถือว่าราคาบ่แพง ราคาใกล้ความเป็นจริงพี่น้องอ่ะย่างมาทางพี่น้องเนาะ ทางพี่เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายกัน พี่น้อง <laughs> บักหลาได้มาจักโตมื้อนี้
4-5 ตัว
4-5 โตเหลือเท่านี้บ่โอ้แยกกันจูงรายละจังไดลูกนี่
ได้แล้ว16,000
รายละ 16,000 งัว 16,000 พี่น้อง งัว 16,000 ก็ถือว่าโอเคเด้บ่พอเต็มเอาไปขุนต่อถือว่าดีพี่น้อง ในห้อยในห้างเพิ่นมาให้เท่าใดแล้วลูก
ถ้าในมาอยู่ครับ
บ่ได้มาอยู่แต่ว่าตัวนี้น่าสนใจเด้พี่น้องน่าสนใจอยู่เพราะว่ามันผอมพี่น้องเพราะมันขาดน้ำเลี้ยงแน่ล่ะเอาไปต่อยอด มันจะต่อยอดได้ง่ายพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปใส่หัวอาหารแหน่เพิ่นกำลังมาต่อรอง เพิ่นกำลังมาต่อรองกัน อ๋อ เพิ่นกำลังต่อตัวเดียว เพิ่นกำลังต่อรองพี่น้องอ่ะนี่เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> อ่ะเบิ่งการต่อรองไปนำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งการต่อรองไปนำ เพิ่นให้เท่าใดลูกตัวนั้น เพิ่นให้เท่าใด โอ้เพิ่นบ่ได้ให้เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นมักอยู่ เพิ่นกำลังมักอยู่ เขาจะเบิ่งโครงสร้างเขาจะเบิ่ง ตนโตเขาจะเบิ่งสีพี่น้องนี่นายห้างเพิ่นจะมาเบิ่ง ราคาใกล้เคียงกันเขาก็จะต่อนะพี่น้องเนาะถ้าราคาไกลเขาก็จะบ่ต่อประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งราคา งามอยู่เด้พี่น้อง เอาเว้าไปเว้ามาก็หลงราคา <laughs> หมื่นเท่าใดก็รู้
ตัวละ16,000
16,000 ตัวละ 16,000 ตัวละ 16,000 แต่ว่าต่อใส่กันเนาะต้องต่อใส่กันเพิ่นว่าต้องต่อใส่กันเพราะว่าต้นโตตัวนั้นดีกว่าตัวนี้ผอมกว่าเพิ่นอยากต่อใส่กันเพิ่นอยากจะต่อใส่กันถ้า 16,000 ก็ประมาณ 32 นะพี่น้อง32ต่อใส่กัน2ตัว ก็ เพิ่นจะขายได้ง่ายนะส่วนใหญ่เพิ่นจะขายเป็นคู่เพิ่นจะจูงไว้เป็นคู่เป็นคู่ต่อรองใส่กันเป็นคู่เป็นคู่อ่ะ นายห้างหลายเด้พี่น้องมื้อฝนตกนี่นายห้างเพิ่นก็หลาย อ่ะมันหมานได้อลูกเด้อย่างต่อพี่น้อง อ่ะเพิ่นนายห้างเพิ่นก็กำลัง หาซื้อหาขายหลายเด้อพี่น้องเนาะ
ซื้อหมื่นหน่อยๆผมจะซื้อหวยอย่างเงี้ย
ฝนกำลังมาอีกแล้วพี่น้องฝนกำลังมาอีก มาเบิ่งทางขอกพี่น้อง มาเบิ่งทางขอกเดี๋ยวสิช่วงสุดท้ายจะพาไปเบิ่งทางขอกแล้วก็สิพาไปเบิ่งงัวใหญ่อีกทางหนึ่งพี่น้องก็เป็นการปิดคลิปงัวคลิปที่2เนาะพี่น้องเนาะ บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องออกลุยตมพาเบิ่งนะพี่น้องเนาะฝนตกกับพาลุยพี่น้องเพื่ออยากให้พ่อพี่น้องได้อัปเดตราคางัว ในมื้อย่ามแลงวันจันทร์นะพี่น้องเนาะในช่วง ต้นสัปดาห์ว่าสัปดาห์นี้ราคางัวสิเป็นจังไดดีขึ้นบ่หรือจังไดนะพี่น้องเนาะสอบถามรายละเอียดนำนายฮ้อยเพิ่นไปเบิ่งคอกงัวพี่น้องโอ้คอกหลายอยู่พี่น้องคอกงัวหลายอยู่พี่น้องเบิ่งคอก คอกหลายอยู่เด้พี่น้องพูดอ่ะ หลาย พูดอ่ะเข้าคอกหลายถือว่าหลายเด้พี่น้องเข้าคอกเพิ่นเข้าคอกไว้ถือว่าหลายอยู่ ขึ้นรถก็มีขึ้นรถก็มีรถจอดเรียงกันอยู่คือพร้อมเด้พี่น้องพร้อมจะเอาออก มื้ออื่น3 โมงเพิ่นให้ออกพี่น้อง3 โมงเพิ่นจะเอาออกขนออกนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ซื้อขายกันได้แต่ว่าห้ามเอาออกประมาณนั้นเด้พี่น้องประมาณนั้นเนาะ นายห้างเพิ่นก็จูงกัน หลายพี่น้อง สายขุนสายขุน <laughs> ผ้ายางพี่น้อง ตัวแม่ก็มีแม่สาวก็มีผู้ก็มี ให้เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายการต่อรองกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บักดำใหญ่ของผู้ใดเนาะพี่น้องไปถ่ายพ่อพันธุ์ดำบักใหญ่กันนะพี่น้องทางพุ่น ย่างไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งตัวนี้พี่น้องอู้ยบักใหญ่ งัวพันธุ์บักใหญ่พี่น้องพ่อพันธุ์พูดน่ะยืนตะงานอยู่พี่น้อง บ่ฮู้ของผู้ใดพี่น้องผู้ใดนายฮ้อยเพิ่นผูกไว้พี่น้องงามพ่อพันธุ์สีบักตาลสุกมุมๆเข้มๆนะพี่น้องนี่ พ่อพันธุ์ถ้าผมประเมินก็5 กว่าพี่น้อง5 กว่างัวตัวนี้5 กว่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเพิ่นสิได้สอบถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะ5 กว่าถ้าผมตีราคา นี่ใส่การได้แล้วงัวตัวนี้ใส่การถือว่าใส่การได้แล้วพี่น้อง บ่ต่ำกว่า55ประมาณเด้พี่น้องประมาณ55แต่ว่านายฮ้อยเพิ่นผูกไว้เด้พี่น้องเพิ่นผูกไว้เพิ่นก็ จะบ่สะดวกให้ข้อมูลประมาณนั้นพี่น้องนี่ตัวนี้ใหญ่55ประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ไปย่างต่อไปเบิ่งงัวใหญ่อีกทางหนึ่งพี่น้องทางพุ่น ก็จะเป็นการปิดคลิปแรกเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยหลายพี่น้อง ทางผีส้นนี่บ่เคยมาพี่น้องเบิ่งการซื้อขายมีการซื้อขายกัน หลายอยู่พี่น้องเนาะ อึบอึบ มานกันแล้วบ่ครับทางนี้ ยังอยู่บ่ พอได้ซื้อได้ขายกันอยู่เนาะ นี่โต๊ะแขนๆนี่จักบาทนะครับนี่
12,500ครับ
12,500 12,500โอ้ก็ถือว่าราคาดีเด้พี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะในห้างเพิ่นมาให้เท่าใดแล้ว
1,500
โอ้ใกล้กันแล้วเพิ่นให้หมื่นกับ 1,500แล้วพี่น้องก็ถือว่าใกล้เคียงโอเคพอใหญ่ๆของผู้ใดคือพอพันนี่
47
47โอ้เนี่ย47ผมประเมินไว้5ใกล้เคียง <laughs> ผมประเมินว่า5ประมาณ47เนาะ47ตัวบักใหญ่47ได้พี่น้องบ่น้อยได้พี่น้องคุณผมถ่ายไกลๆอยู่เบิ่งหั่นขอบคุณหลายๆครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เบิ่งงัวนะพี่น้องการมาซื้อขาย ยามแลงพี่น้องเนาะยามแลงก็คึกคักอยู่พี่น้องถือว่าคึกคัก เพราะว่าฝนตกเนาะพี่น้องเนาะฝนตกฝนลงเม็ดก็ยังมีคนมาซื้อมาขายในห้างบ่ถอยคือกันผู้ซื้อผู้ขายก็บ่ถอย แต่ว่าสอบถามในคลิปแรก สอบถามห้อยพยัคฆ์เพิ่นได้ขายเพิ่นเหลืออยู่บ่หลายพี่น้องฝนมาแนวนี้ต้องฟ้าวซื้อฟ้าวขายเพิ่นว่าเราก็เหลือบ่หลายนะห้อยพยัคฆ์ห้อยสามารถนี่ใกล้สิเบิดล่ะ ได้กำไรโตละบ่กี่บาทเพิ่นก็ขายกันนะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกพี่น้อง ฝนตกฝนลงเม็ด บุ้ยขี้ตมพี่น้องอ่ะย่างลุยลุยพาลุยเบิ่งขี้ตมพี่น้องพูดอ่ะไปเบิ่งโซนงัวใหญ่กับปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นผูกไว้ทางนี้อ่ะ พาลุยเด้อพี่น้องพาลุยคลิป2พาลุยก็บ่ค่อยได้ เปิดราคาปานใดเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยเพราะว่าในห้างเพิ่นก็ บ่ค่อยสะดวกเนาะพี่น้องเนาะนี่ทางนี้เพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องนี่ งัวแม่ สายเหนือพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกัน เบิ่งว่าเพิ่นสิได้กันเท่าใดเนาะ มาขออนุญาตเพิ่นเบิ่งการต่อรอง
เอาพันกับไปแต่500เพราะมันมาเนี่ยขอกันเงิน500เชื่อ โอ้ยมันขายบ่ได้อี ขาด ขายจะขายอยู่แต่ว่าขายบ่ได้ ไป
เพิ่นกำลังนี่
ขายอยู่ ขายให้
<laughs>
มันขาด 500
เท่าไหร่ครับนี่เพิ่นอยากได้เท่าไหร่
เอา9,000
<laughs> โอ้19,000มันกำลังได้กันอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังได้กันอ่ะ19,000ได้พี่น้องงัวตัวนี้ประมาณ19,000เพิ่นกำลังได้กัน นะต่อไป อ่ะย่างมาทางหนึ่งพี่น้องเนาะ ทางนี้เป็นโซนงัวใหญ่ อ่ะมื้อนี้บ่ค่อยหลายพี่น้องงัวใหญ่บ่ค่อยหลายหรือเขาขายเพิ่นขายกันไปเนี่ยแหละบ่เพราะว่า โซนนี้จะเป็นโซนงัวใหญ่งัวเพิ่นขุนมาแล้วมาขายอาจจะได้ขายกันไปหลายแล้วไปเข้าขึ้นรถแล้วไปเข้าคอกแล้ว เหลืออยู่เท่านี้ประมาณนี้พี่น้องเพิ่นมาจากซีเกตส่วนใหญ่ทางนี้พี่น้อง มาจากซีเกตอ่ะให้ชมนะพี่น้องโอ้แม่ก็หลายอยู่พี่น้องงัวแม่ก็หลายอยู่ฉีดสีกันแล้วพี่น้อง ได้ราคากันแล้วฉีดสีกันแล้วพี่น้อง ตัวนั้นถึงบ่4 ถึง4บ่ตัวนั้นครับเพิ่นกำลังฉีด มาถึงโอ้บ่ถึง4บ่ถึง40,000เด้อตัวใหญ่ๆพี่น้องบ่ถึง40,000น่ะบ่ นั่นแม่ตัวนั้นแม่น่ะตัวใหญ่ๆนั่น
ใช่อยู่
นั่นๆๆเพิ่นฉีดนั่น ถึง40,000อยู่บ่
โอ้โหเนี่ย
โอ้เพิ่นบ่ฮู้นำเพิ่นบ่ฮู้นำ มาจากไสครับนี่ มาจากเวียดนาม
เวียดนาม
โอ้เวียดนาม ได้กันเยอะไหมวันนี้ ได้เยอะหรือยังได้กันหรือยัง
โอ้โห
โอ้บ่ฮู้โอ้เพิ่นตอบบ่ได้บ่ฮู้เพิ่นมาจากเวียดนามสื่อสารเพิ่นก็บ่ได้พี่น้องเพิ่นกำลังมาเบิ่งงัว เพิ่นฉีดสีหลายแล้วทางนี้พี่น้องอ่ะ พามาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพามาเบิ่ง ก็คงสิบ่ได้เปิดราคาเพราะว่าเพิ่นจะบ่ค่อยสะดวกเปิดราคามาเบิ่งซื่อๆงัวงามทางนี้พี่น้องมาปิดคลิปอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายในห้อยเพิ่นมาจากเวียดนามก็หลายฉีดสีไว้ก็หลายโอ้แม่ พันธุ์ตัวนี้อยากฮู้ราคาพี่น้อง อยากฮู้ราคาแม่พันธุ์ตัวนี้โอ้ย เขาโลนนั่นจักบาทให้ลูก ตัวเขาโลนเปิดเท่าไหร่ลูก ให้ลูก ตัวเขาโลนเปิดจักบาท โอ้ของเพิ่นบ่ ของโอ้ของเพิ่นเพิ่นบ่ฮู้พี่น้องตัวนี้เขาโลน กำลังเป็นสัตว์เด้พี่น้องเขาโลนมันกำลังเป็นสัตว์เนี่ยกำลังเป็นสัตว์สายพัฒนาหัวโลน ถ้าวาง30,000นี่มีเป็นค่ายดัง ค่ายดังอยู่พี่น้องตัวนี้กำลังเป็นสัตว์งัวกำลังเป็นสัตว์พี่น้อง คือหวนแล้วก็ขึ้นโคม หาขึ้นโคมตัวอื่นถือว่างัวกำลังเป็นสัตว์ น่าซื้อไปเลี้ยงพี่น้องเพราะสายพัฒนาตัวนี้พี่น้องบ่ฮู้ของนายฮ้อยผู้ใดเพิ่นผูกไว้เพิ่นผูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวบักใหญ่ถ้าได้35,000นี่ถือว่าโอเคได้งัวตัวนี้เพราะเป็นสายพัฒนาพี่น้องเนาะ แม่นของนายฮ้อยบ่ตัวนี้ โอ้บ่แม่นบ่ โอ้บ่เพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮู้บ่ บ่ฮู้เนาะมันกำลังเป็นสัตว์เด้ มันกำลังเป็นสัตว์
ไม่ขายสองตัวขายตัวเดียวเลย
โอ้มันกำลัง ต่อรองกันอยู่ อ่ะบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมา ชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้มาปิดคลิปกับ บรรยากาศ การซื้อการขายทางโซนนอกโซนสุดท้ายก็ขอให้พ่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ